สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว Boon News ครับในวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัยและทีมข่าว Boon News ครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับในวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางครับนั่นก็คือระบบ Zoom ออนไลน์โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์นะครับ zoom072.com/od/5 Meeting ID 983 8017 3199 Passcode 072 ครับโดยจะออกอากาศนะครับในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สตรีมมิ่งนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ที่ปรากฏบนหน้าจอ rerun นะครับก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียทั้ง 2 ช่องทาง ออกอากาศนะครับผ่านทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมข่าวสารกิจกรรมงานบุญนะครับเพื่อที่จะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลของพวกเรานั่นก็คือปตานุโมทนาไมยบุญสำเร็จจากการอนุโมทนาบุญวันนี้มีทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาฝากพวกเราทุกท่านครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยนะครับในบทที่ว่าสันติภาพของโลกต้องเกิดจากสันติสุขภายในของมวลมนุษยชาติเพราะว่าเมื่อเข้าถึงสันติสุขภายในแล้วความคิดที่จะไปขัดแย้งกันหรืออะไรต่างๆมันจะหมดไป จะมีความรักและความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริงเกิดขึ้น และจะเกิดความรู้สึกอยากให้อยากแบ่งปันมากกว่าอยากเอา ทบทวนโอวาทนะครับคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยให้ไว้ณเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2550 ครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารกิจกรรมงานบุญนะครับในวันนี้ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้มีการจัดพิธีถวายภัตตาหารและพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ 122 เนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ โดยในวันนี้ครับตรงกับวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 5 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ 122 ออนไลน์เนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาผ่านระบบซูมออนไลน์ และมีการถ่ายทอดสัญญาณนะครับทางสถานี GBN ด้วย โดยมีศูนย์กลางพิธีณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงทางเข้า5สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมประกอบพิธีทั้งร่วมประกอบพิธีณศูนย์กลางพิธีรวมไปถึงประกอบพิธีกรรมนะครับผ่านระบบออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศ โดยภายในงานบุญพิธีครั้งนี้ครับท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ให้ความเมตตาสวดพระพุทธมนต์ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายพระไตรทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติใจในบุญ สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบออนไลน์ทางวัดพระธรรมกายจะจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา โดยมีการถ่ายทอดสัญญาณนะครับผ่านระบบซูมออนไลน์ที่ทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญได้ที่ลิงก์ zoom072.com และในวันนี้ครับ Boon News มีบทสัมภาษณ์ของคณะท่านเจ้าภาพผู้แทนนำกล่าวคำถวายที่ได้มาร่วมประกอบกิจกรรมงานบุญในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
วันนี้วันพระใหญ่ใช่ไหมอยากให้ทำบุญให้กับหมู่ญาติที่เราล่วงลับไปแล้วเพราะเรามีคนที่เรารักรออยู่ใช่ไหมคะไม่มากก็น้อยก็ ขออานิสงส์ที่ทำบุญในวันนี้นะคะ ก็ถึงกับหมู่ญาติของเราและคนที่เรารักทุกคนทั่วโลก ที่เราลืมไปว่าเราเป็นชาวพุทธต้องเข้าวัดกันในวันพระนะคะอย่าลืมหน้าที่ของพวกเรากันนะคะจริงเราก็ใส่บาตรกันทุกวันอยู่แล้วหน้าบ้านนะคะแต่วันพระใหญ่เนี่ยเขารอเราอยู่เพื่อจะให้เราทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราก็ทำให้เป็นบุคคลตัวอย่างกับลูกหลานบุตรหลานของเรา ความดีงามของเราจะได้อยู่ต่อยอดตลอดไป แล้วเขาจะเห็นตรงนี้นะคะเราจะได้เป็นประวัติศาสตร์ของเรานะคะ เพราะถ้ารุ่นเราไม่ทำแล้วลูกหลานก็เห็นเราไม่ทำก็คง มองกันปิ๊บๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอยากให้เห็นความสำคัญของการทำบุญทุกวันพระ เพื่อสืบทอดพระศาสนาด้วยกันนะคะ การนั่งสมาธิทำให้เราเกิดปัญญานะคะและมีความคิด ฉลาดแล้วก็ มีอะไรเนี่ยเราจะปุ๊บเข้ามาในสมองแก้ปัญหาด้วยปัญญาเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวน ให้เรานั่งสมาธิพร้อมกันทั่วโลกขอเชิญชวนลูกพระธรรมทั่วโลกเลยนะคะ ก็ส่งรูปนั่งสมาธิในชุดอุบาสิกาขาวๆสวยๆเพื่อให้เป็นกำลังใจกับพระพุทธศาสนาและพร้อมเป็นตัวอย่างให้กับบุคคลทั่วโลก เขาจะได้เห็นภาพที่ออกไปกระจายไปทั่วโลกเลยแล้วเราก็จะปลื้มเนาะถ้าเราเป็นหนึ่งในล้านของการทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ
วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายสนับสนุนงานกิจกรรมเทศกิจจิตอาสาทำความสะอาดคูคลองและพื้นที่สาธารณะองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามครับ เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วีรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมทำความสะอาดคูคลองและพื้นที่สาธารณะบริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามภาคีเครือข่ายภาคประชาชนพร้อมด้วยนักเรียน นิสิต นักศึกษา และเยาวชนจากสภาเด็ก และเยาวชนตำบลคลองสามเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนกว่า 100 คน ในโอกาสนี้วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมสนับสนุนอาหารปรุงสุกใหม่ ขนม และน้ำดื่ม เติมเต็มพลังกายเป็นกำลังใจให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนายองค์อาจธรรมนิธานะครับโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเป็นผู้แทนส่งมอบและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในช่วงนี้ครับ Boon News มีบทสัมภาษณ์ของทีมงานที่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมด้วยบทสัมภาษณ์ของคุณองค์อาจธรรมนิธานะครับโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
ต้องขอบคุณทางมูลนิธิธรรมกายที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มทุกครั้งที่เรามาออกกิจกรรมอย่างนี้ ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้ กับจิตอาสาทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นโดยนโยบายของท่านนายก ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วิรศักดิ์ ห้าดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามมีดำริว่าอยากจะมีจิตอาสากันเยอะๆมาช่วยกันพัฒนาคลองสามซึ่งผมก็ รับนโยบายมาแล้วก็มารวมกลุ่มจิตอาสากันโดยภาคประชาชนนะครับ วันนี้มากันค่อนข้างหนาตานะครับ กิจกรรมนี้เราจะมีเป็นประจำทุกเดือน เราเข้าแผนงานไว้เลยครับว่าเดือนนี้เราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนที่ไหนนะครับ โดยที่มีภาคประชาชนแล้วก็ พยายามจะดึงองค์กรต่างๆมาร่วมด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังมีน้องๆนักเรียนนะครับ มาร่วมปลูกฝังจิตสำนึกภาคประชาชนให้ รักนะครับรักคลองสามนะครับ ช่วยกันดูแลทำความสะอาดนะครับ เพื่อ จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้เราชาวคลองสามตลอดไปนะครับ
พวกเราค่ะมาด้วยใจค่ะ เพราะในการมาครั้งนี้นะคะ เท่ากับว่าเรามาสร้างสรรค์นะคะ ความสามัคคีของแต่ละหมู่ ซึ่งในงานของเราแต่ละครั้งที่รับมอบหมายมานะคะ ดิฉันในฐานะแกนนำก็จะส่งงานนี้ให้ต่อผู้นำกลุ่มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะมาที่ไหนพวกเราก็มาด้วยใจทุกครั้งนะคะ เพราะว่า นโยบายอย่างนี้ค่ะสร้างจิตสำนึกนะคะ ให้กับภาคประชาชน มาช่วยกันอาจจะไม่มากไม่มายนะคะ แต่ในฐานะประชาชนเราเต็มใจทำหาให้บ้านของเราเนี่ยสะอาดนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกหลานเรานะคะ ต้องขอบคุณนะคะ นโยบายดีๆ จากอบต.คลองสามค่ะ
ในวันนี้ผมก็ได้มาทำหน้าที่ในนามของวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับได้นำเอาอาหารปรุงสุกใหม่น้ำหวานขนมมาส่งมอบให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามกับทีมงานที่ได้ร่วมกันนะครับกับพี่น้องประชาชนเป็นอาสาสมัครร่วมทำความสะอาดพื้นที่บริเวณริมคลองสามรวมถึงพื้นที่โดยรอบนะครับมาอย่างนี้แล้วชื่นใจยังเลยนะครับนอกจากทุกท่านนั้นจะมีหัวใจที่พองโตก็คือมีจิตอันเป็นกุศลในการร่วมดูแลชุมชนแล้วสัมผัสได้เลยว่าทุกท่านนั้นมีพลังใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับเป็นพลังใจที่ ไม่ได้มีเฉพาะส่วนตัวถ้าอย่างนั้นคงอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับแต่มีเพื่อส่วนรวมก็คือออกมาแล้วก็เป็นกระแสที่ดีงามเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับบรรยากาศที่เกิดขึ้นดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่มาร่วมกันทั้งในส่วนของอบต.คลองสามในส่วนของภาคประชาชนหรือแม้กระทั่งน้องๆนักเรียนนักศึกษามาร่วมแรงร่วมใจกัน ทำความสะอาดพื้นที่สิ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่ง ที่บางท่านอาจจะมองว่าเล็กน้อยแต่ในมุมมองผมเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเด็ดดอกไม้แต่สะเทือนถึงดวงดาวเลยเพราะว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อส่วนรวมแล้วก็มีพลังที่จะส่งต่อไปถึงคนที่ผ่านไปผ่านมาและเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องชาวคลองสามของเรารวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนั้นจะได้มาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ในครั้งต่อๆไปวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์ก็พร้อมที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับทั้งการให้การสนับสนุนเติมพลังกายพลังใจแล้วก็คงจะได้มาร่วมกิจกรรมเพื่อทำให้คลองสามบ้านเรามีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเป็นถิ่นฐานที่จะปักหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคงผู้คนมีแต่สันติสุขต่อไปครับ
อนุโมทนาบุญกับทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับที่เกิดขึ้น ต่อไปนะครับคุณผู้ชมในวันนี้เรามีสื่อดีๆนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของการสร้างบุญสร้างบารมีครับของยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญที่แม้ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทุกท่านนั้นก็ยังมองว่าสิ่งต่างๆนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาและอุปสรรคนั่นเองคือเป้าหมายนั้นเป็นหลักครับอุปสรรคไม่มีก็ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีสวนกระแสให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปวันนี้ครับ Boon News มีบทสัมภาษณ์นะครับของเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้ตั้งใจร่วมกันสร้างมหาทานบารมีร่วมกันสร้างอาคารหอฉันโรงครัวนะครับแล้วก็จะเป็นการน้อมบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ณศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังและร่วมอนุโมทนาบุญได้ในช่วงนี้ครับ
แค่พูดถึงหอฉันน่ะค่ะด้วยอานิสงส์เนี้ยทำให้เราแบบไม่มีลำบากยากจนไม่มีอดไม่มีอยากไปทุกภพทุกชาติแล้วยังสถานสร้างในบนสถานที่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆก็คือเป็นสถานที่เกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่อะค่ะคือพูดแล้วรู้สึกแบบปลื้มมากๆเลย รู้สึกมีบุญมากๆเลยอะค่ะที่ได้มาในสถานที่แห่งนี้นะคะคือเป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่เกิดด้วยกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่อะค่ะคือสถานที่เนี้ยศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่วันที่หลวงปู่เกิดแล้วนะคะตั้งแต่เป็นสถานที่ที่ท่านได้เกิดท่านได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กมานะคะแล้วบุญที่ได้มาทำก็คือบุญสร้างหอฉันบุญสร้างโรงครัวค่ะเมื่อเช้าได้มาทอดผ้าป่าใช่ไหมคะก็ปลื้มนั่งสมาธิก็รู้สึกว่าโอ้โฮ มีบุญมากๆอะค่ะที่ได้มาแล้วพอตอนบ่ายเนี่ยค่ะได้มา ทำพิธีโป้งประวัติศาสตร์อะค่ะก็ยังรู้สึกว่าในสถานที่เนี้ยอีกไม่นานเนี่ยก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมีพระภิกษุอะค่ะสามเณร มาใช้ได้ขบฉันที่สถานที่นี้อะค่ะแล้วเราเป็นบุคคลเริ่มต้นในการสถาปนาที่นี้นะคะรู้สึกแบบปลาบปลื้มมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกมีบุญมากๆก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะคะที่แบบมอบบุญนี้มาให้อะค่ะแล้วก็ตั้งจิตว่าจะร่วมบุญสร้างหอฉันร่วมบุญสร้างทุกอย่างเพื่อให้ขยายพระพุทธศาสนาค่ะวิชาธรรมกายไปได้ทั่วโลกค่ะ
ที่ตรงนี้เป็นที่ที่หลวงพ่อท่านรักมากที่สุด ท่านบอกว่าไม่มีใครรู้จักหลวงปู่เท่าหลวงพ่อ มีความรู้สึกว่าตรงนี้จะต้องเป็นตรงที่แบบสำคัญมากๆ ก็เลยพาพรรคพวกมา แล้วพรรคพวกก็ดีใจมากที่ได้ทำบุญกับหลวงปู่มาตลอด โดยเฉพาะโรงครัวที่อดีตเนี่ยเป็นโรงทานของหลวงปู่ มีความรู้สึกว่าเรามาย้อนรอยอดีต เราเป็นคนที่มีบุญมากมากเลย ที่หลวงปู่คัดเลือกพวกเราให้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความสำเร็จ เพราะตรงนี้สำเร็จแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราคือผู้หนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ของหลวงปู่นะคะ พวกเรามากันทุกถ้าจะเรียกว่าทุกเดือนนะคะ ไม่เคยขาดเลยและคิดว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่อาคารพระผู้ปราบมารและจนไปถึงที่สุดที่ ของศูนย์ปฏิบัติธรรมของโลตัสแลนด์สำเร็จนะคะ และทุกครั้งที่แปลกมากเลย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีนะ แล้วเราจะมีปัจจัยให้หรือเปล่า แต่ละครั้งเนี่ยแปลกมากก็คือเงินเนี่ยทับทวีเหมือนกับหลวงปู่ทำให้เราเห็นเลยว่า ถ้าเราตั้งใจเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นตัวแทนของหลวงปู่ เป็นแค่เราเป็นขอเป็นแค่ตัวแทนนะคะ แล้วหลวงปู่เนี่ยจะจัดสรรให้เราหมดเลยค่ะ ทุกคนที่มาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเดินเข้ามาในกลาง กลางกายของหลวงปู่มีความรู้สึกว่าเรามาเอาพลังกับหลวงปู่ด้วยซ้ำไปอะค่ะวันจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรามาที่นี่ทุกครั้งเนี่ยไม่เคยพูดคำว่าโควิดเศรษฐกิจอะไรต่างๆพวกเราพูดแต่ว่าเราดีใจที่เราได้มาอยู่ในกลางหลวงปู่กันขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสเหมือนพวกเรานะคะ
ปลื้มมากค่ะปลื้มสุดๆแล้วก็ มีความรู้สึกว่า โชคดีที่ได้มา คือบุญที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย รู้สึกว่า เป็นบุญที่ทุกคนไม่ควรพลาดแล้ว เป็นบุญที่จะติดตัวเราไปแล้วพี่ก็อธิษฐานทุกครั้งว่าถ้าเกิดว่าได้บุญร่วมมือกับหลวงปู่เนี่ยก็ขอให้ได้บุญร่วมต่อไป พี่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเอาบุญนี้ บุญของการสร้าง หอฉันบุญของการสร้างโรงครัว เพื่อเลี้ยงคนเลี้ยงพระและโดยเฉพาะ พระธุดงค์หรือพระต่างๆที่จะได้มาอาศัยสถานที่แห่งนี้และสถานที่เราเนี่ยมีส่วนในบุญนี้เนี่ย บุญนั้นย่อมมาถึงเรานะคะแล้วก็เราให้ความสบายความสะดวกแก่ผู้อื่นเราก็จะได้บุญและในยุคที่ เศรษฐกิจแล้วก็กระแสโลกที่ร้อน เรายิ่งต้องทำบุญสวนกระแส เพราะว่ามีแต่บุญเท่านั้นนะคะที่จะช่วยเราได้แล้วก็บุญเท่านั้นที่จะเอาชนะบาปได้ หลวงพ่อสอนไว้เช่นนั้น
อยากจะขอเชิญชวนนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยยังไม่รู้ว่ามีบุญนี้นะคะ คือบุญที่เนื่องด้วยมหาปูชนียาจารย์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งบุญที่เนื่องด้วยเป็นสถานที่ที่เกิดของท่านเนี่ย ถ้าที่หลวงพ่อเคยบอกไว้อะค่ะ สถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา เพราะว่าหลวงปู่ท่านได้มาใช้สถานที่นี้ทุกชาติ สถานที่นี้เนี่ยชาติก่อนๆก็เป็นที่ตั้งโรงทานของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ เพื่อแจกจ่ายทาน แล้วสถานที่เนี่ยท่านก็เลือกเป็นสถานที่ที่มาเกิดอะค่ะ คือแผ่นดินตรงนี้เป็นแผ่นดินที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็ไม่ได้มาสร้างบุญเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ แล้วบุญที่เราสร้างเนี่ยก็เป็นบุญเกี่ยวกับภัตตาหารเกี่ยวกับหอฉันนะคะ อานิสงส์เนี่ยโห ไม่ต้องนับประมาณเลยค่ะ เกิดไปทุกภพทุกชาติเนี่ยไม่รู้จักคำว่าอด ไม่รู้จักคำว่าไม่มีไม่ได้ไม่สำเร็จนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรู้นะคะว่ามีบุญตรงนี้นะคะ ได้มาร่วมสร้างหอฉัน ร่วมสร้างโรงครัวนะคะ ที่โลตัสแลนด์นะคะ ให้สำเร็จไปด้วยกันค่ะ
พี่อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาสร้างบุญใหญ่อันนี้บุญใหญ่ที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่กับมหาปูชนียาจารย์เราทุกคนรู้ดีว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอานุภาพขนาดไหนทำบุญเชื่อมกับผู้มีอานุภาพผู้มีบุญเราย่อมมีกระแสบุญเชื่อมกับท่าน เราจะได้บุญจากท่านบุญนี้ก็จะหล่อเลี้ยงให้เราเนี่ยผ่านกระแสต่างๆ ที่ไม่ดีขอให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในบุญและบุญนี้เป็นบุญใหญ่ในช่วงนี้ที่เราต้องไม่พลาดค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศใน World News กันบ้างนะครับ World News ในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญกับวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาครับที่ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดและพิธีถวายกองบุญส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายประเทศไทยครับ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มขึ้นในเวลา 9:30 น.โดยท่านประธานสงฆ์นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรม จากนั้นผู้มีบุญนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญครับคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ พิธีถวายกองบุญแสงสว่างนะครับประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว พิธีถวายกองบุญส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายประเทศไทยโดยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาจำนวน 22 ครอบครัวเป็นเจ้าภาพกองบุญ ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายนะครับคือกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์กัลยาณมิตรแจ็คสเปนส์และครอบครัว กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวครับพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย นอกจากนี้กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทยนะครับได้เป็นเจ้าภาพในกองบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอีกด้วย จากนั้นนะครับผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้ใจบุญได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่านครับทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาครับ จากที่ฟลอริดานะครับเราไปต่อกันที่แวนคูเวอร์เป็นกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานั่นเองครับได้จัดพิธีมุทิตาสการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 78 ปีหลวงพ่อธรรมชโยซึ่งมีการเผยแพร่กิจกรรมนะครับผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วยนั่นเองครับ ภายในงานครับเมื่อคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธีได้นำสาธุชนร่วมพิธีกรรมงานบุญที่วัดและร่วมพิธีกรรมทางออนไลน์ปฏิบัติธรรมพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นเป็นพิธีมุทิตาสการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 78 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีประธานถวายพานธูปเทียนแพและเปิดกรวยสักการะนะครับคือกัลยาณมิตรสุพิชากัลยาณมิตรพิมพ์แขสายสมร ประธานถวายพานพุ่มเงินครับคือกัลยาณมิตรรัชนีเออร์เคนส์ ประธานถวายพานพุ่มทองครับคือกัลยาณมิตรวรพิชาแสงวัน ส่วนประธานถวายพานพวงมาลัยครับอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรเรวดีนอร์มัน พร้อมกันนี้ผู้แทนนะครับได้น้อมนำพานดอกไม้มงคลจำนวน 8 คณะ ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันรับชม MV เพลงเพื่อพ่อ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตและทบทวนโอวาทคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวันคุ้มครองโลก ปีพุทธศักราช 2541 มาถ่ายทอดให้ทุกคนนะครับได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกด้วยครับ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมงานบุญนะครับที่ได้จัดขึ้นสำหรับผู้ที่รักสันติภาพนะครับโดยสันติภาพภายนอกนั้นก็เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับที่ได้พร้อมใจการมุทิตาสการะแด่คุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยผู้นำในการสร้างบารมีของพวกเราทุกคนนั่นเองครับ ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายนางาโน่นะครับประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคครับ โดยพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มขึ้นในเวลา 10 นาฬิกานะครับสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรตักบาตรแด่คณะสงฆ์สืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธและร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรปราณีสุชิยะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจากนั้นร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงและร่วมกันปฏิบัติธรรมพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเพื่อบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 78 ปี พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรวิชุดามัสึโมโตะ กัลยาณมิตรกมลทิพย์ทาคามิสวาและกัลยาณมิตรสุสวัสดิ์ทคาสึกะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านเจ้าภาพนะครับได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์และยังได้รับชมภาพประมวลการสร้างบารมีของผู้มีบุญทุกท่านที่เกิดในเดือนเมษายน พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพเดือนเกิดเมษายนนะครับก็ได้น้อมรับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ จากนั้นทุกท่านก็เดินทางไปที่แม่น้ำจิกุมะครับเพื่อร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานและยังได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วยเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในวันนี้ที่อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับมาสั่งสมบุญญกริยาโดยเฉพาะในวันอาทิตย์ต้นเดือนคือวันพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีบูชาข้าวพระวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับโดยมีการถ่ายทอดสดนะครับจากศูนย์กลางพิธีณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย โดยคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับผ่านทางสถานี GBN คือเว็บไซต์ gbnus.com นั่นเองแล้วก็รวมไปถึงระบบซูมออนไลน์ด้วยนะครับที่ลิงก์ zoom072.com หยิบโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานและสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอครับ สำหรับกำหนดการในพิธีกรรมงานบุญนะครับในวันอาทิตย์ต้นเดือนมีดังต่อไปนี้ครับเวลา 8:35 น.รายการเส้นทางบุญในช่วงนานาสารธรรม 9:30 น.ถ่ายทอดสดปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาหยุดใจชนะภัยโควิด -19 10:30 น.ถ่ายทอดสดพิธีบูชาข้าวพระผ่านระบบออนไลน์ 10:45 น.ครับถ่ายทอดสดพิธีกล่าวคำถวายส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายประเทศไทยและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นนะครับในช่วง 11:15 น.ครับพบกับรายการผู้ออกแบบชีวิตในตอนพิสูจน์แล้วจึงเชื่อ 12:10 น.ครับรายการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้ครบไปสู่เป้าหมาย 4,363 ล้านจบพบสุขเห็นธรรมนะครับ 12:30 น.ครับรายการสู้ต่อไปออนซูมตอนรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะ 13:30 น.สัมมนาพิเศษโดยพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโขผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย 14:30 น.นะครับถ่ายทอดสดปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาหยุดใจชนะภัยโควิด -19 17:30 น.ครับรายการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์ สำหรับลิงก์นะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ทั้ง zoom072.com แล้วก็เว็บไซต์ www.gbnus.com นั่นเองครับ ต่อไปครับขอกราบอาราธนาพระภิกษุสามเณรและเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับผู้ใจบุญผู้รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจด้วยการส่งภาพนั่งสมาธินะครับรวบรวมเป็นสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลกจำนวน 1 ล้านภาพ 1 ล้านคนครับโดยการบันทึกสถิติในครั้งนี้ครับบันทึกโดย Guinness World Record นั่นเอง หลักเกณฑ์มีดังต่อไปนี้นะครับให้เป็นภาพนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพนะครับ 2 ไม่ต้องระบุชื่อนามสกุล โดยกิจกรรมนี้เริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันคุ้มครองโลกที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาแล้วครับและจะไปสิ้นสุดวันสุดท้ายคือวันสมาธิโลก 6 สิงหาคม เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริงนะครับ โดยทุกท่านสามารถส่งภาพไปได้นะครับที่ meditationphoto.com ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยทีเดียว ก็ท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมส่งภาพสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอในตอนนี้ได้เลยครับ ข่าวต่อไปครับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีถวายหนังสือธรรมะออนไลน์ณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงทางเข้า5สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายครับโดยจะจัดกิจกรรมนี้ตั้งแต่ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ถ่ายทอดสดนะครับพิธีกรรมงานบุญผ่านทางสถานี GBN แล้วก็เว็บไซต์ www.zoom072.com ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าว Boon News นะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับผ่านระบบซูมออนไลน์ในวันนี้เข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com/od/5 Meeting ID 983 8017 3199 Passcode 072 ครับโดยจะออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยรวมไปถึงการสตรีมมิ่งนะครับบนโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย rerun นะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ทั้ง2ช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ ออกอากาศนะครับผ่านทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่าธรรมะทีโปธรรมะสารโน จงมีธรรมเป็นเกราะมีธรรมเป็นที่พึ่ง รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ